สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อยากลดยูริก ลอง ห้า อาหารนี้ช่วยบรรเทาเกาต์ พอเป็นเกาต์นะคะ คุณหมอก็บอกว่าอันนั้นก็ทานไม่ได้ อันนี้ก็ทานไม่ได้ ก็ไม่รู้จะทานอะไรดี ซึ่งการเลือกอาหารให้ถูกต้องสำหรับคนที่เป็นเกาต์นะคะสำคัญมากเลย เพราะว่าถ้าเผลอไปทานอะไรที่ผิดสักหน่อยก็อาจจะทำให้ยูริกในเลือดสูงขึ้นได้ แล้วก็จะมีอาการปวดข้อทรมานตามมานั่นเองค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะพาไปดูว่าอะไรบ้างที่ผู้ป่วยโรคเกาต์นะคะ สามารถทานได้ หนึ่งนะคะ ผลไม้วิตามินซีสูงค่ะ เช่นส้ม มะขามป้อม มะนาว ฝรั่ง หรือเบอร์รี่ต่างๆนะคะ ซึ่งการที่เราทานวิตามินซีอย่างน้อยวันละ ห้าร้อย มิลลิกรัม จะช่วยลดระดับยูริกในเลือดได้ค่ะ หรือถ้าใครนะคะไม่สะดวกที่จะทานผลไม้ก็ให้ทานเป็นวิตามินซีแทนค่ะ แต่การทานวิตามินซีนะคะ ก็อย่าลืมที่จะปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านก่อนนะคะ เพราะว่าโรคบางอย่างนะคะ ไม่แนะนำให้ทานวิตามินซีค่ะ สองนะคะก็คือแอปเปิลค่ะ เป็นผลไม้ที่มีกรดมาลิกค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งจะช่วยรักษาสมดุลของกรดยูริกในเลือดได้ แนะนำนะคะว่าให้ทานแอปเปิลสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ผล แล้วก็ทานแบบไม่ปอกเปลือก เพราะว่าถ้าเราปอกเปลือกออกอะค่ะ เราอาจจะได้รับแร่ธาตุแล้วก็วิตามินลดลงมาครึ่งนึงเลย เพราะว่าแร่ธาตุวิตามินส่วนใหญ่จะอยู่ที่เปลือกแอปเปิลนั่นเองค่ะ สาม กล้วยค่ะ ลองทานกล้วยวันละ หนึ่งถึงสอง ผลนะคะต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ก็จะช่วยเราลดกรดยูริกในเลือดได้ แต่ถ้าคนที่เป็นโรคเกาต์แล้วก็มีโรคไตร่วมด้วย การทานกล้วยอาจจะต้องระมัดระวังค่ะ เพราะว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่โพแทสเซียมสูงนั่นเองค่ะ สี่ นมไขมันต่ำค่ะ มีงานวิจัยนะคะว่าถ้าเราดื่มนมไขมันต่ำวันละ หนึ่ง แก้ว จะลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเกาต์ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะว่าโปรตีนจากเคซีนในนมเนี่ยค่ะ เมื่อเราทานเข้าไปผ่านการดูดซึมก็จะเปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนที่ชื่อว่าอะลานีนค่ะ จะช่วยกระตุ้นการขับกรดยูริกออกจากร่างกายค่ะ ห้า น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่านะคะ ควรดื่มอย่างน้อย แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน ก็จะช่วยให้กรดยูริกในเลือดอะค่ะ เจือจาง แล้วก็เร่งการขับกรดยูริกออกจากปัสสาวะด้วยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ